ไปแล้วตา ไปแล้วไปแล้ว อ่า ไม่ได้ขวดละ <laughs> อึ๊บน้ำอะไรดูก่อนได้เลยค่ะ กาแฟแก้วหนึ่งนะ ได้ค่ะ รอหนูแป๊บนึงจัดของใส่บาตรค่ะหลวงตากำลังจะมาแล้วอ่า
กาแฟใส่ไข่มุกไหมคะ
อย่า นะ อุ้ยเกือบไปแล้วมินี่เดี๋ยวตั้งสอง กาแฟยามเช้ามืดเลยแหละมืดเลยเช้ามืด มินี่หลวงตามายัง กินกาแฟไหม เด็กน้อยชอบกินไข่มุก คือ เขาก็เลยเอาแยก โอเคใส่ชีสสองไม่ใส่หนึ่งนะชาไทยเพิ่มอีกแก้วหนึ่งมินี่อย่าเพิ่งนะ แต่มินี่ให้ดูเมื่อกี้ตังไม่พอแล้วมันก็อยากกินครีมชีส น้องก็เลยให้มัน มัดเชือกลูกเสือที่มันอยู่ที่เอวเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามัดได้ให้มันกินครีมชีสฟรี ให้เพื่อนช่วย ให้เพื่อนช่วยจนตัวเองทำได้อะหน้านี่เครียดเลยนะอยากกินอยากกินของฟรีก็อยากทำมัดก็ไม่เป็นอ่าไอ้ ตะลิงตะลิงเดี๋ยวหก ได้ค่ะเดี๋ยวหก เพราะว่าหกหลายแก้วเลยล้นทุกแก้วเลยอ่ะ
มีแต่แก้วละยี่สิบค่ะ
ตอนนี้ใช่เอาอีกแก้วหนึ่งเนาะ ใส่ไหมวันนี้
จะเอาไหม
รอบเหมาของผลไม้เลย
จะเอาไหม
สตรอเบอรี่ก็หมดแอปเปิ้ลหมดมะนาวหมดหมดทุกอย่างใช่ค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอโทษค่ะ อ่าแก้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปก็พี่แล้วครับ <laughs> ทำการแป๊บเดียวค่ะ มา หมดแล้วเหลือสองแก้วสุดท้ายครีมชีส หมดแล้วหมดแล้ว ชึบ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 นี่นิดนึง มา วันนี้มีแต่คนกินทั้งนั้นหมดไวด้วย ครีมชีสหมดแล้วครีมชีสหมดแล้ว หมดทุกหลอดเลย ไม่เหลือสักหลอดครีมชีส
มีชาเขียว
เกลี้ยงครีมชีส
ร้อยหกสิบห้าค่ะ
ได้จ้ามาของพี่เอาอะไรดีคะ